หลายวันเนาะแล้วเดี๋ยวแพง
เพลงเพลงเข้ากับสีคอนเซ็ปต์งานมากจากสีชมพู
หวานเลยนะคะ
เล่นเพลงร็อก เออ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมฟุกหายหน้าหายตาไป เพราะเดี๋ยวหลังจากงานนี้จะหายไปอีก
จะหายไปไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
นะคะพร้อมไหมคะเพลง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจุ๊บปะจุ๊บ
ชอบไหม ฟังอีกไหม ก็เดี๋ยวเตรียมตัวซื้อแผ่นเอาก็แล้วกันนะ <laughs> คือแบบว่างานเรียนมันต้องมีวันเลิกราไม่อยากฟังต่อก็ยังมีอีกหลายสัปดาห์ที่ได้เจอเจอกัน
ใช่จ้า
นะอุ้ยขอโทษ
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่ากิจกรรมของ พี แอน จี ร่วมกับ Big C นะก็จะมีจนถึงสิ้นเดือน
นะฮะ
นะก็จะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
สิ้นเดือนนี่วันที่สามสิบเอ็ด
ใช่
ใช่ใช่
หนึ่งด้วยอ่า
อย่าลืมมาเจอกันนะฮะ
ใช่ก็เจอกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะก็ ไปตามสาขาต่างๆแต่ว่าช่วงนี้หลังจากฟังเพลงเพราะๆหลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่พออยากฟังอีกนะคะแต่ว่าฟังวันนี้อาจจะไม่ทันงั้นเดี๋ยวให้น้องๆพูดดี
ครับ
อ่าฮะ
กว่าว่าผลงานตอนนี้ที่จะให้แฟนคลับติดตามชมนั้นชมอะไรได้บ้าง
เขาบอกว่าเพียบ
อ่า
ถ้าให้ไล่นี่ต้องไล่มาตั้งแต่ตอนบ่ายสามโมงแล้ว
ป่างั้นนั่งหลับรอแล้วกันที่ว่าทีนี้นั่งเถอะ
รอเล่นรอเล่นนะ
อ่าเริ่มจากน้องเก่งก่อนเลยครับ
ครับตอนนี้
ฝากผลงานกันนิดนึง
ก็ตอนนี้นี่ ฝากประกาศสำหรับทุกท่านนะครับว่าตอนนี้
ครับ
ประกาศเลย
รถหายเหรอ
จอดซ้อนคันอยู่
อ้อกุญแจยังอยู่อ่ะครับก็ตอนนี้เป็น extern มาโยแล้วครับแต่ละท่านอาจจะงง บอกว่าเอ๊ะ คุณพี่แม่บ้านตรงนั้นถามเอ๊ะ
ฟุกก็ถามคืออะไร
อ่ะเดินหนีเลย บอก extern มันคืออะไรวะ
อ่าอ่า
อ่ามันคือนักศึกษาแพทย์ปีหกนั่นเองครับที่
ครับ
จะปลอมตัวออกไปเป็นหมออยู่ข้างนอกนั่นเองครับ
อ๋อ
ปลอมตัวด้วย
จะปลอมตัวไปเป็นหมอใช่
เก่งเรียนสายอะไรอ่ะเออสาย
สายสิญจน์นะฮะ
พี่กำลังถามว่าเออเป็นสายไพ่ทาโร่หรือว่า
ครับ
อ๋อ
สาย
ไม่ใช่หมอดู
อ๋อ
เห็นวันนี้หลายคนมาดูหมอกันเออ
แล้ว แล้ว แล้วก็เงียบกริบด้วยปล่อยผมไปเถอะปล่อยผมไปปล่อยผมไป
ดีนะที่พี่รู้ว่าพูดถึงอะไร
ครับก็ช่วงนี้อาจจะงานละครอะคือไม่มีเวลาถ่ายจริงๆต้องขออภัยขออภัยทุกท่านด้วยครับขออภัยครับ
ค่ะ อยากไหม และอยากเล่นไหม
แต่ว่าอยากสิโหนี่ไม่อยากเลยเนี่ย
ก็รีบขยันเรียนให้มันจบเร็วๆเอาเอา
ไม่แต่ แต่พี่ว่าเก่งนะเก่งคือเก่งเนี่ยคือ คือคือคือ
เอา
อ่า
คือ
เอา
ค่อยๆค่อยๆ
งงงง
เอา
คือฟุกอะชอบชอบเล่นเพลงของพี่ไงเพราะว่าคือคิดว่าเห็นหน้าเขาเด็กเลย
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชิญ
ไม่รีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะขอขอเล่นเพลงของพี่นะพี่ว่าเก่งเนี่ยมีเนื้อเสียงที่ดีมาก
ครับ
อ่าฮะ
ครับยังไงฮะ
นะครับการร้องการเล่นกับคนดูเนี่ยสนใจมาอยู่ค่ายพี่ไหม
อะไรล่ะ
ใครสีส้มเหรอจ๊ะ
ชัดเจน
เฮ้ย
คือ
นี่เขานี่เขามีแมวมองมาจับตาดู
ชัดเจน
ถ้าเกิดเก่งนะไปอยู่ค่ายพี่นะพี่มี
ค่ายด้วยอ่ะ
ปั๊บ
พี่มีคนทำเพลงให้มีเพลงให้นะมี
อ่าอ่าอ่า
เอ็มวี มีมีมีทุกอย่างเลยแต่
มีทุกอย่าง
คือพี่อยากได้เงินจากบ้านเก่งอะ
เชื่อไหม
แค่นั้นแหละ
ที่มองเห็น
อ๋อ
มีมีทุกอย่าง
เข้าใจแล้ว
มีทุกอย่าง
มีอย่างเดียว
ยกเว้นตังค์
ขาดอย่างเดียวคือทุน
<laughs> นั่นแหละอย่างเดียวที่ยังไม่มี
เออ
อินดี้จริงๆฮะตอนนี้
เออ
อ่า
ก็ช่วงนี้อาจจะต้องติดตามกันตามงานแบบนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ คืองานคอนเสิร์ตเมื่อกี้คอนเสิร์ตแบบนี้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขามีคุยกันว่าก็ผันตัวให้วายโยไปเป็นเขาเรียกว่านายแบบดีกว่าครับในช่วงปีนี้
ในแบบ
ก็อาจจะได้เห็นตามงานเดินแบบบ้างเป็นครั้งคราว
คน
อ่า
นะฮะ
คนเรียนหมอนี่เขามีความมั่นใจสูงจริงๆ
<laughs> เริ่มตั้งแต่เสาร์หน้านะจ๊ะ
อ้าวเขาต้องมีความมั่นใจว่าจะรักษาโรคอื่นได้อย่างไรล่ะ
ไม่งั้นก็ตัดสินใจอะไรผิดพลาดเสมอ
ใช่ เราจะเด็ดขาดยากคนเราเป็นวัยรุ่นมันต้องเริ่มจากผิดพลาดก่อนไงอาจจะผิดพลาดเยอะไปนิดนึง
ครับ เยอะไปหน่อย
แต่เดี๋ยวจะได้โตขึ้นแล้วในไม่ช้า
มันได้เป็นประสบการณ์ของเขาไปเรียบร้อยแล้ว
นะ
นะ
และนี่คือน้องเก่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็คอยติดตามผลงานกันได้รวมทั้งในมินิคอนเสิร์ตที่จะร่วมกับ พี เอ็ม จี ไปเรื่อยๆนะฮะหรือเปล่าไปเร็ว
ฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาเรื่อยๆ อ้าวมาน้องดิวด้วยน้องดิวคะฝากผลงานนิดนึงดีกว่า
ครับผมตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ออกมาชื่อเพลงว่าที่รักหรือที่พักครับผม
ค่ะ ฟังฟังยังไงบ้าง
ขอบขอบพระคุณมากจริง
เฮ้ยเฮ้ยดิวอยากฟังท่อนฮุกสักนิดนึง
หาหาโลดหาโลดยังไง อ๋ออ๋ออ๋อ
ๆได้ บอกหน่อยได้ไหม ถ้ามองว่าฉันคนนี้เป็นที่รัก หรือมองเป็นเพียงที่พักเวลาเหงาใจ
อ้าวเฮ้ยทำไมแฟนแฟนคลับเก่งร้องดังกับแฟนคลับดิว
แค่อยากจะ รู้ยังร้องไม่จบเลย
อ๋อขอโทษ
ว่าฉันนั้นควรยืนอยู่ที่ตรงไหน
ไปแทรกเขาได้ไง
ไม่รู้จริงๆว่าเป็นอะไรกับเธอร้องจบแล้วครับถามได้
อ๋อ
อ่า ตะกี้ถามว่าแฟนคลับผมทำไมร้องได้ใช่ไหม
เออพี่แค่สงสัยว่าทำไมแฟนคลับเก่งร้องดังกว่าแฟนคลับดิว
ไม่ไม่แต่แต่แต่ผมบอกว่า
ไม่จริงๆตอนนั้นเป็นแฟนคลับคนอื่น
เขาอยู่ไกล
ผมบอกว่าดิวครับขอท่อนฮุกนิดเดียว
เขาไปแย่งมา
อ๋อนิดเดียวไงแล้วก็นึกว่านิดเดียวจบไปแล้ว
นิดเดียว
ขายเลยจ้ะอ่าบอกช่องทางดาวน์โหลดด้วยเลยดีไหมจ๊ะ
อ่านิดนึง
ครับผมหยิบมือถือขึ้นมาเลยฮะ
เอาเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
หยิบเลยนี่เลยฮะ
ให้เวลาเขาตัดสินใจนิดนึงสิ
อ่า
หยิบเลยครับฟังดิวด้วยฮะฟังดิวด้วยครับหยิบโทรศัพท์มาเลยครับ
ยังไงต่อ
ขอบคุณมากเพื่อนที่คอยเป็นลูกครูให้ อ่าบอกให้หยิบขึ้นมานะ
แล้ว
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออก
อ่ะจดครับจดครับกดด้วยกดด้วยครับผม
ดอกดอกจันอะไรนะ
ไม่ต้องจดไม่ต้องจดกดเลยไม่ต้องจด
เอาจด
หนึ่งสองสามอะไรนะครับ
กดเลย
หนึ่งหนึ่งสองสามทำไมนะ
ดอกจันหนึ่งสองสาม
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกไม่วางไม่วาง
แล้วกดวางสาย อ๋อ
กดโทรออก
แฟนคลับผมทำบ่อย
ถ้ายังไม่จ่ายค่าโทรศัพท์กดได้ไหม
อะไรนะฮะ
ถ้ายังไม่จ่ายค่าโทรศัพท์กดออกได้ไหม
ทำไม่ดี
อ๋อจ่ายก่อนนะ
ทำไม่ได้เติมตังค์ด้วยก่อนจะโทรออกเติมตังค์ก่อน
อ๋อเดี๋ยวทางด้วย โอเค
ใช่ แล้วก็
นะ
เออ
ติดตามได้ทางทางช่องแอคชั่นครับรายการ Star Club
ครับ
อ่า
ครับสนุกของคนรักดาว
แน่กี่ โมงกี่โมง
Star Club Close to โฉมใหม่แล้วด้วย
กี่โมงกี่โมง
เก้าโมงเช้า
เจอกันแน่นอนทุกวันเหรอ
ใช่ครับ วันเสาร์ครับผม
อ่าก็ละเอียดนิดนึงนะบอกเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้
ครับผม ก็รอให้พี่แคทถาม
อ๋อโอเคว่ายังมีแฟนคลับแล้วก็มีท่านผู้มีเกียรติอีกหลายท่านที่วันนี้เนี่ยมาช้อปปิ้งกันแล้วได้เจอเจอเราด้วยความบังเอิญก็ติดตามดูน้องๆได้ผ่านทางช่องทางหลากหลายช่องทางนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ